รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ FAIR MATE นะครับ เป็นระบบสตูดิโอโมเดล F-10 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ วิทยุสตูดิโอนะฮะ FM Stereo นะครับ มีระบบ FM Stereo นะฮะ แล้วก็เป็นเทปเต็มระบบนะ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะฮะ มีช่องใส่ถ่าน ช่องใส่ถ่านเลข serial ทุกอย่างอยู่นะครับ เบอร์ 2A ทั้งหมด 6 ก้อน อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ นะฮะใช้ถ่านเยอะไม่ได้ลองให้นะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ210 โวลต์บ้านเรานะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้นะ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้มี volume หูฟังนะฮะ แล้วก็โทนก็คือปรับเสียงแหลม ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นวิทยุนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันวิทยุ เลื่อนลงล่างสุดจะเป็น AM รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะฮะสำหรับ FM นะครับ FM
เรือสมัยใหม่
Mono อยู่อันที่ 2 FM Stereo อันที่ 3 นะครับ
เตี่ยของชาวเรือทั้งหมดนั่นเองค่ะ
นะฮะ
โดยสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพร
เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์ 123 Channel นี้ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
จังหวัดชุมพร
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะฮะ
สร้างขึ้นบนเนินเขาของหาดทรายรี
คืนนี้อาจจากวิทยุลงเทปแล้วก็อาจจากไมค์ตัวนี้ลงเทปได้นะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์ ส่วนตัวศาลสร้างอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วงจำลองที่หันหน้าออกสู่ทะเล
ตัวเครื่องสวยนะครับมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถชมวิวทิวทัศน์สวยๆของหาดทรายรีได้แบบชัดเจนตลอดเวิ้งอ่าวเลย
สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ ถ้าเลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ
หาดทรายรี ซึ่งเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์
อันนี้ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ส่วนตัวศาลสร้างอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วงจำลองที่หันหน้าออกสู่ทะเล นักท่องเที่ยวสามารถชมวิวทิว
นะครับเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปครับ
瞳閉じれば聞こえる声よ。
ตัวเล็กนะฮะแต่เสียงดีมากนะฮะ
私は
อันนี้เปิดเสียงแค่ครึ่งเดียวเสียงดีมากนะฮะ
会いたいあの人に。夢を見ては涙
ระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เสียงสะดุดทุกอย่างเป็นที่ม้วนเทปนะครับ
ぐむ
ไม่ได้เป็นที่เทป
私の
ม้วนเทปโดนอัดทับนะฮะ
恋誰も知らない。瞳閉じれば浮かぶ笑顔。
ปุ่มพอสทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ
私は。
ขอบคุณครับ